สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย เปิดมุมมองซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าต่อไฟหยุดโลกตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม พบกับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินศึกวันลุมพินีที่ สี่สิบหก เปิดเผยมุมมองความคิดเห็นของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ต่อไฟหยุดโลกระหว่างตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ที่จะต้องป้องกันแชมป์จากผู้ท้าชิงสุดอันตรายซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับการพบกันของสุดยอดนักมวยไทยชั้นนำของโลกระหว่างสายดาราตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลกมวยวันรุ่นเฟเธอร์เวทที่จะขึ้นสังเวียนป้องกันบัลลังก์ครั้งที่สองจากผู้ท้าชิงสุดอันตรายดีกรีอดีตแชมป์วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเดียวกันอย่างซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินีที่ สี่สิบหก ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้การโคจรมาปะทะกันครั้งแรกของทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนต่างได้รับความสนใจจากแฟนกีฬาการต่อสู้ทั่วโลกอย่างล้นหลามไม่เว้นแม้กระทั่งซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทที่เฝ้ารอชมไฟต์นี้อย่างใจจดใจจ่อเช่นเดียวกันโดยล่าสุดซุปเปอร์เล็กที่มีความรู้จักมักคุ้นกับทั้งสองคนนี้เป็นอย่างดีให้ความเห็นต่อการแข่งขันของทั้งคู่ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก โค้ชนายโดยนักมวยคนดังขวัญใจโลกโซเชียลอย่างโค้ชนายสิบหมื่นโดยยอดมวยบุรีรัมย์ได้เปิดเผยมุมมองของตนเองต่อไฟหยุดโลกคู่นี้ว่าส่วนตัวผมคิดว่าคู่นี้ไม่มีใครเสียเปรียบได้เปรียบเพราะพี่ซุปเปอร์บอนมีพื้นฐานมวยไทยมาตั้งแต่เด็กก่อนจะผันตัวไปชกคิกบ็อกซิ่งส่วนน้องตะวันฉายก็ซ้อมดีแถมยังมีความห้าวด้วยเพราะอายุยังน้อยและด้วยความที่เป็นแชมป์ทำให้ความอยากชนะก็ต้องมีเช่นเดียวกับพี่ซุปเปอร์บอนที่อยากจะได้แชมป์เช่นกันครับออกต่ออีกนะครับว่าไฟต์นี้ผมรักทั้งคู่ครับที่ได้แชมป์ไปผมก็ดีใจด้วยใครที่แพ้ผมก็ขอให้กำลังใจครับสำหรับศึกวันลุมพินีที่ สี่สิบหก นอกจากไฟหยุดโลกระหว่างตะวันฉายปะทะซุปเปอร์บอนแล้วแฟนกีฬาต่อสู้ทั่วโลกยังจะได้รับชมการเปิดศึกแย่งชิงเข็มขัดอีกทั้งสองคู่ได้แก่คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจ้าบัลลังก์เฉพาะกาลที่จะขอเปิดศึกล้างตากับโจเซฟลาซิรีเจ้าบัลลังก์คนปัจจุบันเพื่อแย่งเข็มขัดโลกวันแชมเปี้ยนชิพมวยไทย รุ่นสตรอเวท ส่วนอีกคู่ เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม นักชกสาวหล่อขวัญใจชาวไทย ขอลองของแรงท้าชน อนิสาแม็กเซน สาวแกร่งตัวแทนฝรั่งเศสแอลจีเรีย โดยมีเข็มขัดแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์เป็นเดิมพัน แฟนกีฬาสามารถจองบัตรเข้าชมศึกวันลุมพินีที่ สี่สิบหก ในสนามผ่านทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีรับชมการถ่ายทอดสดทาง วอท วัน เอฟ ซี ดอท คอม บางประเทศ Facebook YouTube และทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม สองทุ่มสามสิบ นาที